พระขุนแผนผงพรายกุมารหลวงปู่ทิม พระเครื่องที่ให้เสน่ห์และความมั่งคั่งในด้านธุรกิจการค้าขาย เป็นที่นิยมและรู้จักกันดีในประเทศไทย เนื่องจากพุทธคุณของพระขุนแผนให้ผลรวดเร็ว มีพระเครื่องของหลวงปู่ทิมพกติดตัวไว้ ย่อมทำให้การค้าขายต่างๆ เป็นไปอย่างราบรื่นและมีกำไรดี เงินทองไม่ขาดมือ อีกทั้งพุทธคุณยังเสริมเสน่ห์ในด้านการเจรจาพูดคุยให้คนรอบข้าง รู้สึกดีและเป็นมิตรภาพต่อกันอีกด้วยพระขุนแผนผงพรายกุมารของหลวงปู่ทิมนั้น มีกุมารอาศัยอยู่ในองค์พระ เนื่องจากการปลุกเสกหลวงปู่ทิม ได้นำผงศักดิ์สิทธิ์ที่เรียกกันว่าผงพรายกุมารใส่ผสมลงในองค์พระด้วย ผงพรายกุมารนั้น หลวงปู่ทิมได้ร่ายเวทมนต์คาถากำกับไว้ เพื่อให้กุมารมีจิตใจที่ดี มีเมตตา และคอยช่วยเหลือผู้ที่บูชาพระขุนแผน หลายๆเหตุการณ์กับผู้ที่บูชาพระขุนแผนของหลวงปู่ทิมมักจะพบกุมารปรากฏตัวให้เห็นอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งทำให้เกิดความศรัทธาที่มีต่อพระเครื่องของหลวงปู่ทิมเป็นอย่างมาก และด้วยพระขุนแผนผงพรายกุมารของหลวงปู่ทิม เป็นพระศักดิ์สิทธิ์ จึงเป็นที่ต้องการของนักสะสมพระเครื่องมากมาย ปัจจุบันราคาของพระสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว สำหรับท่านใดที่ประกอบธุรกิจการค้าขาย เราอยากแนะนำให้ท่านลองหาพระของหลวงปู่ทิมนำมาเพื่อบูชาแล้วท่านจะพบกับความอัศจรรย์ในสุดยอดพระเครื่องของเมืองไทยนี้ พระขุนแผนผงพรายกุมารองค์นี้ เนื้อพระสร้างมาจากข้าวเหนียวผสมกับผงศักดิ์สิทธิ์ ผงพรายกุมาร และผสมด้วยน้ำว่านสบู่เลือด จากนั้นจึงทาด้วยบอนทองทับอีกทีหนึ่ง ซึ่งหากเราซูมเข้าไปใกล้ๆองค์พระก็จะเห็นร่องรอยของพื้นผิวขององค์พระที่มีสีชมพู และสีชมพูนั้นเกิดมาจากสีของน้ำว่านสบู่เลือด ว่านสบู่เลือดเป็นสมุนไพรไทยชนิดหนึ่งในเมืองไทย สามารถใช้รักษาโรคต่างๆได้ อีกทั้งยังเป็นพืชมงคลอีกด้วย ที่ถูกเรียกว่าว่านสบู่เลือดก็เพราะ ยางของว่านเมื่อไหลออกมาจากต้นจะมีลักษณะเหมือนเลือดจริง เมื่อนำว่านสบู่เลือดมาผสมในองค์พระเครื่อง ย่อมทำให้มีความเข้มขลังมากยิ่งขึ้น ก็คือคงกระพันชาตรี พระขุนแผนองค์นี้มีความสมบูรณ์ชัดเจน ด้านหลังฝังตะกรุดยาวหนึ่งดอก ซึ่งชาวบ้านเรียกกันว่าตะกรุดมหาปราบและอีกจุดหนึ่งที่สำคัญคือ ได้ทำการทำพิธีหยดเทียนชัยตอกโค้ดสามที่ด้านหลังขององค์พระเครื่อง เพื่อเสริมความสิริมงคล